สเต็มศึกษาคืออะไร สเต็มศึกษาหรือ STEM Education คือแนวทางการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ไปใช้ในการเชื่อมโยง และแก้ปัญหาในชีวิตจริง รวมทั้งพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตใหม่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สเต็มศึกษาจะแตกต่างจากการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หรือการทำงานประดิษฐ์และกิจกรรมบูรณาการทั่วไป เนื่องจากมีการประยุกต์ใช้องค์ความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในการแก้ปัญหา โดยเน้นการนำวิศวกรรมศาสตร์ และกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาใช้แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ วิศวกรรมศาสตร์ คือการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ในการออกแบบสิ่งของ วิธีการ หรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการทำงาน หรือช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ให้ดีขึ้น ภายใต้เงื่อนไข หรือข้อจำกัด ซึ่งเป็นการสร้างเทคโนโลยีให้กับมนุษย์ ผ่านกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นหนึ่งในกระบวนการแก้ปัญหา หรือพัฒนางาน ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนที่สำคัญ หก ขั้นตอน โดยการแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนั้น ไม่ได้มีลำดับขั้นตอนที่ตายตัว ขั้นตอนทั้งหมดสามารถย้อนกลับไปมาได้ ซึ่งกระบวนการแก้ปัญหาสามารถเกิดซ้ำในบางขั้นตอน หากต้องการพัฒนาหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยอาจปรับขั้นตอนให้เหมาะสมกับความสามารถตามวัยของเด็ก และคำนึงถึงความปลอดภัย สเต็มศึกษาในระดับปฐมวัยเป็นอย่างไร สเต็มศึกษาในระดับปฐมวัยเป็นแนวทางการจัดการศึกษาให้กับเด็กปฐมวัย เกิดการเรียนรู้แนวคิด ทักษะ และเจตคติทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี แล้วสามารถนำไปเชื่อมโยง และแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ โดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมที่เหมาะสมกับวัย รูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการสเต็มศึกษาในระดับปฐมวัย สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น บูรณาการในหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการในโครงการหรือโครงงาน การบูรณาการสเต็มศึกษาในหน่วยการเรียนรู้สามารถทำได้หลายแบบ เช่น กำหนดสถานการณ์ปัญหาหรือความต้องการเป็นตัวตั้งในกิจกรรมแรกของหน่วย แล้วค่อยจัดกิจกรรมย่อยที่สอดแทรกการบูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ เพื่อให้เด็กรวบรวมข้อมูล แล้วนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาออกแบบและสร้างชิ้นงานเพื่อแก้ปัญหา ซึ่งการดำเนินกิจกรรมทั้งหมดของหน่วยการเรียนรู้นี้เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม การจัดกิจกรรมโดยการกำหนดหัวข้อของหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ในแต่ละกิจกรรมย่อย แล้วนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหา โดยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในกิจกรรมสุดท้าย การบูรณาการ สเต็มศึกษาในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบโครงงาน สามารถทำได้โดยใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นตัวขับเคลื่อนการทำโครงงาน โดยเริ่มจากการกระตุ้นให้เด็กตั้งคำถาม เสนอปัญหา หรือความต้องการที่มีเงื่อนไข แล้วให้เด็กได้เสนอวิธีการและลงมือรวบรวมข้อมูล และแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา จากนั้นเด็กจึงเลือกและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อสร้างต้นแบบ ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขต้นแบบ โดยระหว่างนั้นเด็กอาจเกิดคำถามหรือข้อสงสัย นำไปสู่การรวบรวมข้อมูล ออกแบบ ดำเนินการแก้ปัญหา และทดสอบประเมินผลปรับปรุงหลายครั้ง จนกว่าจะได้ผลของการแก้ปัญหาที่เด็กๆพึงพอใจ แล้วจึงนำเสนอต้นแบบ วิธีการและผลการแก้ปัญหาในการสรุปหรือจบโครงงาน นอกจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการ สเต็มศึกษาที่ประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์แล้ว ยังสามารถสอดแทรกการบูรณาการศาสตร์ทางศิลปะเข้ามาในกิจกรรม สเต็มศึกษาได้อีกด้วย เพื่อให้เด็กได้สื่อสารและแสดงออกในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสร้างสรรค์ชิ้นงานในเชิงศิลปะ การเล่นละครหรือแสดงบทบาทสมมุติ เพื่อนำเสนอวิธีการหรือชิ้นงาน การเล่าเรื่องราวหรือถ่ายทอดกระบวนการเรียนรู้ ดังนั้น การจัดประสบการณ์การเรียนรู้บูรณาการ สเต็มศึกษาในระดับปฐมวัย เป็นการส่งเสริมให้เด็กเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการแก้ปัญหาอย่างเป็นกระบวนการที่เหมาะสมตามวัย